ผมดอกผักกันแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแนบเกียรตินาร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเกียดโมเกียดคาทำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน
ที่เห็นว่าได้มาจับไมค์ร้องเพลงครั้งนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นความบังเอิญก็ได้นะคะ เพราะว่าได้เจอกับอาจารย์ด้านดนตรีเลือดอีสานค่ะ คือผู้ช่วยศาสตราจารย์วิเชษฐ์สุดใดหรือว่าบักคำเชษฐ์ตอนนั้นกำลังเริ่มก่อร่างทำงานเพลงแนว E-SAN Fusion นะคะ พอพูดคุยกันโอ้ถูกคอถูกใจค่ะ ก่อนที่จะกลายมาเป็นผู้ร่วมงานที่โจนัส แอนเดอร์สันได้มารับหน้าที่คนเขียนเนื้อเพลงภาษาอังกฤษ และจับไมค์ร้องแจมเพลงค่ะกับวง E-SAN Fusion อย่างครั้งนี้ก็เป็นโอกาสสำคัญไม่มาไม่ได้ค่ะ เป็นคอนเสิร์ตเปิดและปิดอัลบั้มในทีเดียวกันของวง E-SAN Fusion ที่รวมเพลงตลอด 4 ปีมาไว้เป็นอัลบั้มเต็มนะคะ นับว่าเป็นภาพการทำงานเพลงที่ลูกทุ่งฝรั่งหัวใจไทยไม่เคยทำมาก่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องแบบ improvise ใส่ลูกเล่นนอกกรอบ ต่างจากทุกครั้งที่เวลาร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ ก็มักจะคงต้นฉบับรักษาขนบลูกทุ่งไทยแท้เอาไว้ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งในการสานฝันของผมอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ จริงๆผมมองว่าเพลงไทยที่มันมีกลิ่นอายของความเป็นพื้นบ้านเนี้ยมันสามารถไปสู่ global ไปสู่โลกของดนตรีได้เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะขาดสะพานหรือทางเดินหรือทางไปนะครับ ทางวง E-SAN Fusion เนี้ยถือว่าเป็นสะพานสำคัญในการนำดนตรีพื้นบ้าน โดยเป็นรูปแบบที่ฟังแล้วมันสดชื่น มันสดใหม่ มันแปลกหูแปลก แล้วก็สามารถที่จะเป็นอะไรที่ชาวต่างชาติที่อาจจะยังไม่คุ้นชินกับเพลงลูกทุ่งหรือว่าลูกทุ่งอีสานหมอลำอะไรเงี้ยสามารถเรียกว่ากลืนง่ายหน่อย
ได้กลับมาจับไมค์ในช่วงเดือนมีนาคมก็อดนึกย้อนไปเมื่อ1 ปีก่อนไม่ได้นะคะ ตอนนั้นค่ะพี่โจนัสก็แชร์ประสบการณ์เฉียดตาย ต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดหัวใจทำบอลลูนกระทันหันค่ะ เพราะว่ามีอาการลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือด ปีนี้หลังกลับไปพบแพทย์ตามนัดมีเรื่องให้ยิ้มออกแล้วนะคะ เพราะว่าในวัย 52 ปี คุณหมอบอกว่าไม่มีอาการอะไรน่ากังวล ร่างกายแข็งแรงดี มีแค่อย่างหนึ่งก็คือต้องกินยาอยู่ตลอดค่ะ
ผลที่ระยะยาวเกี่ยวกับ ความอ่อนแอหรือว่าปัญหาสุขภาพไม่ได้เกิดกับผม อันนี้คือความโชคดี และการตรวจภายหลังนะฮะ ตรวจหัวใจทำเอโคหัวใจอะไรเงี้ย ก็พบว่ามีความปกติมากๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นพอเหตุมันเกิดไปแล้วอ่ะ เราก็ปรับตัวมากๆอยู่ เช่นเรื่องของการกินนะฮะ ของทอดของมันอะไรเงี้ย พยายามลดมากๆเลยนะฮะอะไรที่แบบอาจจะเคยดื่มบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่ดื่มเลยนะฮะ มองว่าทุกวันเป็นของขวัญนะฮะที่ฟ้าประทานให้เรา ฟ้าประทานของขวัญ คือชีวิตต่ออีกวันหนึ่งนะครับ เราควรจะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ควรจะทำในสิ่งที่ยั่งยืน ไปถึงระนองระยองยะลาภูเก็ตพังงาพัทลุงปัตตานีชลบุรีเพชรบุรีสิงห์บุรีลพบุรีปราจีนบุรี สุพรรณบุรีกาญจน
มีคิดไว้เหมือนกันนะคะว่าอยากกลับมาทำเพลงลูกทุ่งจริงจังอีกสักครั้ง แต่ตอนนี้ค่ะมีโจนัส แอนเดอร์สันนะคะ แต่งเพลงสนุกสนุกเอาไว้สำหรับลง TikTok อย่างเช่นเพลงนี้นะคะ จะว่าทำเล่นๆก็คงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเพลงเนี่ยท่องชื่อจังหวัด ยอดวิววิ่งไปแล้ว 3 ล้านครั้งนะคะคุณผู้ชม และส่วนตัวก็มีธุรกิจส่วนตัวด้าน production ที่ทำควบคู่กับการร้องเพลงมาร่วม 10 ปีแล้วล่ะค่ะ
หมวดเอ้ยหมวดเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนาผักเม็กผักกระเดาผักกระโดและผักอีนธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห้งแผ่นดินห้วยบึงนองแห้งเหือดหามาเด้อมา